สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพบพ้อกับ ช่องล้อต่อต่อ Channel ครับกับบ่าวเหลิมครับผม มื้อนี้บ่าวเหลิมมีอ่าแนวมา นำเสนอครับ นั่นก็คือ ซาลาเปาครับผม นี่ครับ มีซาลาเปา ใส่ ไข่เค็มหมูสับครับ มีซาลาเปาใส่ไข่เยี่ยวม้า หมูสับ มีหมั่นโถว ฟักทองแล้วก็มีหมั่นโถวหมั่นโถวเผือกครับ แล้วก็เกี๊ยวครับผม เกี๊ยวหมูครับผมเกี๊ยวหมูครับ นี่นะครับบ่าวเหลิมไป ไปจัดมาครับ ไปซื้อมาแล้วล่ะอยู่แถวนี่นะครับอยู่แถวหาดใหญ่นะครับผม บ่าวเหลิมเลยมา เอ้าลืมครับ ซาลาเปาทอดครับผม ซาลาเปาทอดครับ มาครับ มาแซ่บๆนำบ่าวเหลิมครับผม เดี๋ยวบ่าวเหลิมสิมา รีวิวให้เบิ่งครับว่าอ่า ตัวไหนมันแซ่บครับผม แซ่บทุกครับร้านนี้ครับแซ่บทุกทุกอันครับ อาหารเช้าครับกินกับกาแฟกาแฟครับผม อันนี้ใส่ไข่เค็มครับผม ไข่เค็มครับ บาเหลี่ยมลองชิม อืม แซ่บครับ อันนี้เป็น หมั่นโถครับ หมั่นโถเผือกครับผม หมั่นโถเผือกครับ ทางไงบ่มีใส่เลยครับหมั่นโถบ่มีใส่ครับผม มันสินิ่ม นุ่มครับ แซ่บด้วยครับ อันนี้หมั่นโถวฟักทองครับผม หมั่นโถวฟักทอง เอาไปกินกับกาแฟนะครับเนาะ อาหารเช้าๆ อืม อืม ก่อนนี้กินกะแกะกระดาษออกก่อนนะครับเด้อ อย่าหย่ำไปนำกันนะมันกินบ่ได้เด้อกระดาษ อืม น่าร้อยน่าร้อย ไข่เยี่ยวม้าครับผมไข่ ไข่เยี่ยวม้าหมูสับครับ อืม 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 แซ่บครับ ผ่าน อันนี้เป็นซาลาเปาทอดครับใส่อ่า ใส่หมูครับผม อันนี้เป็นใส่หมูฝอยครับ ซาลาเปาทอด บ่าวเหลิมกินประจำครับผมแซ่บครับ ใส่หมูแดงครับหมูแดงหมูฝอย อืมอืม ครับ ใส่ไม่ได้หลายครับ สุดท้ายครับผม เกี๊ยวครับผม เกี๊ยวหมูครับผม เกี๊ยวหมูสับ เบิ่งตอนหมูเนี่ย เบิ่งเปียงกลมบุรูนี่บ่บ่แม่นนั่นนะครับนี่ หมูนะครับนี่ ข้างในครับ หมูเน้นๆครับ หมูเน้นๆ อื้อแซ่บครับ บ่ทันกินครับ แซ่บครับผม วันนี้บ่าวเหลิมมา รีวิวซาลาเปาให้เบิ่งครับ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ บ่าวเหลิมกินประจำนะครับ แต่ว่า อ่าก็ยังได้มารีวิวให้พ่อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ อยู่แถวหาดใหญ่นะครับผม แซ่บครับผม ทั้งหมั่นโถวทั้งอ่าซาลาเปาทอด ทั้งซาลาเปาไข่ เยี่ยวม้าซาลาเปาไข่เค็มครับผม ทั้งเกี๊ยวทอดครับ แซ่บๆเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนเฮาจากกันครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กด ซับสไครบ์กดกระดิ่ง ติดตามรับชมคลิปบ่าวเหลิมไปเด้อครับเด้อขอบคุณครับและสวัสดีครับผม